สวัสดีครับผม วิธีการสมัครแอปพลิเคชัน Droprich โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน App Store Play Store หรือว่าแอป Huawei Gallery นะครับผม อันนี้คือมือถือผมใช้มือถือ Android นะครับผม ผมไปที่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Android นะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Android เดี๋ยวเสียงไม่นิดนึงเสียงมันเบาสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Android นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเดี๋ยวไปที่ Play Store นะครับผม ไปที่แอป Play Store Android ส่วนHuawei Gallery แล้วก็ iOS ก็ App Store นะครับผม กดไปที่ Play Store นะครับ และพิมพ์คำว่า Droprich พิมพ์คำว่า Droprich ภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็ทำการติดตั้งเลย กดติดตั้งนะครับผม กดติดตั้งในเครื่องนะ กดคำว่าติดตั้งตรงนี้นะ ของผมเป็นปุ่มเปิดนะเพราะผมสมัครแล้ว โอเคนะ กดติดตั้งไปเลย พอติดตั้งเสร็จนะ เดี๋ยวผมออกจากรหัสผมไปก่อนนะ พอติดตั้งเสร็จเพื่อนๆเข้าในแอปนะ อันนี้แอปรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม แอปจะเป็นสีชมพูนะครับ เขียนคำว่า Droprich กดเข้าไปปั๊บ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับผม ที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ กดตรงนี้นะ กดสมัครสมาชิก กดสมัครสมาชิกที่วงนะครับผม กดเข้าไป กดไปปั๊บ มาถึงหน้านี้ ให้เพื่อนๆกดที่ลงทะเบียนด้านล่างนะครับผม กดลงทะเบียนที่วงกลมด้านล่างนะครับผม กดไปเลย กดไปปั๊บ มาถึงหน้านี้ ก็ให้เพื่อนๆกรอกนะครับผม กรอกเบอร์โทร กรอกให้ครบจำนวนนะครับผม กรอกเบอร์โทร แล้วก็หลังจากนั้นรอสักครู่นะ พอใส่เบอร์โทรเสร็จปั๊บ ก็กดรับ OTP พอกดรับ OTP เสร็จระบบ OTP จะของระบบ Droprich นะเขาจะส่งมายัง message ของเพื่อนๆนะครับผม มันจะเข้ามาเพื่อนๆก็เอามากรอกตรงนี้ เอามากรอกตรงนี้นะครับ เอามากรอกตรงนี้ปั๊บเข้าไป หลังจากนั้นก็ พอกรอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม ก็ให้เพื่อนๆไปเอารหัสผู้แนะนำนะครับผม ไปเอารหัสผู้แนะนำที่เพื่อนเราส่งมาให้นะครับผม นี่คือรหัสผู้แนะนำนะครับผม อันนี้คือรหัสผู้แนะนำให้เพื่อนๆทำการคัดลอกนะครับผม คัดลอกนะ อย่าพิมพ์แล้ววางนะครับผม อย่าพิมพ์แล้ววาง เพราะว่ามันจะเพี้ยน ตัวเลขมันจะเพี้ยน จะไม่ได้รหัสผู้แนะนำของเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวมันจะเพี้ยนออกไปกันใหญ่ โอเคกดคัดลอกนะครับผม พอคัดลอกเสร็จก็กลับไปที่หน้าแอป แล้วเพื่อนๆก็กดวางที่รหัสแนะนำนะครับผม กดวางไปเลย กดวางไปปั๊บ รหัสแนะนำจะมา หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่ฉันยอมรับนะครับผม ฉันยอมรับเสร็จก็ให้เพื่อนๆกดที่ลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จก็เป็นการลงทะเบียนเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนการตั้งค่าต่อไปที่แอปเขา แนะนำมานะครับผมทำลง ตั้งรหัสเข้าแอปเอยอะไรเอยนะ เพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอนจนเสร็จนะครับผมนะ โอเค นี่คือ วิธีการลงทะเบียน โดยการดาวน์โหลด แอปพลิเคชันผ่านแอป Play Store App Play Store App Store แล้วก็อีกแกลเลอรี่ของ Huawei นะครับผมนะ โอเคนะ ลองทำดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ แล้วก็ลิงก์สมัครแอป แล้วก็รหัสผู้แนะนำแล้วก็ไลน์นะครับไลน์ส่วนตัวเพื่อนๆก็ ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้ากลุ่มการเรียนรู้ของบอสกุมภานะครับผมเพื่อนๆจะได้มีรายได้ แล้วก็ได้รู้วิธีการสร้างรายได้ที่มาที่ไปนะครับผมและ mindset ต่างๆ ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ